สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอยู่กับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้ะมื้อนี้น้องวุ้นนะพาพ่อดำนะมากินไข่ลูกเป็ดเด้อจ้ะ
โอ้ไข่ลูกเป็ด ซึ่งน้องวุ้นขายเองนะครับ ติดต่อสนใจติดต่อเข้ามาทางบ่ว่าสิเป็นทางเพจทาง Facebook กะทักเข้ามานะครับคำว่าพี่น้องผู้เพิ่นพิมพ์บ่เป็นกะเดี๋ยวสิทิมเบอร์โทรไว้ให้อยู่ทางลุ่มนะครับ เป็นไข่ลูกเป็ดอ่อนๆครับเบิ่ง แบบผู้มักเป็นโตก็มีนะครับ แล้วแต่ดวง ทางนี้กะสิเป็นโตแน่ครับ แต่ว่าโตบ่ทันใหญ่นะครับไข่ลูกเป็ดบ่ดำคันผู้เพิ่นบ่กินก็เอาออกได้นะครับเด้อ แผงหนึ่งกะ สามร้อยบาท เนาะ
จ้ะ
คำว่ารวมส่งกะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง จัดส่งทั่วประเทศไทยครับ
พ่อแล้วพ่อดำน้องวุ้นหิวข้าวเลย
มาพี่น้องมาแซ่บบ่แซ่บเบิ่งน้องวุ้นกินครับมื้อนี้แกมกับตำบักหุ่งแน่ ทักเข้ามา
นี่
บ่ว่าสิเป็น
ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ทางเพจ Facebook เนาะอ่ะ
น้องใหม่ก็มี
ใส่แซ่บๆนำกันมื้อนี้สองคนครับ อันเอ้ยว่ายไปโรงเรียนครับ เรียนพิเศษ น้องวุ้นมากินข้าวแซ่บ โอ้ตำบักหุ่งนี่เลยลองซะก่อน มาสู่คู่สู่คนเนาะ อืม มึง
อื้อหือ
โตบ่ใหญ่ครับ พอดี แจ่วอันมักพริกเกลือก็มีครับอยู่ทางพี่
ปาดโธ่
แซ่บครับ
โอ๊ยโอ๊ย
ไข่ดานครับพี่น้อง อืม
น้องวุ้นสิกินไข่ดานมันก่อนเด้อพ่อดำ
อืมแซ่บเนาะ
อื้อหือ
จุบตำบักหุ่งเลยเฮา บอกไว้ก่อนนะพี่น้อง ผู้บ่เคยกินแซ่บครับ เนาะ
ไข่ดานแข็งค่ะ
ไข่ดานแข็งบ่
จ้ะ
ใส่เป็นหน่วย หลูอ่อนๆครับ จำเจียวเกลือก่อนเนาะเพื่อความเข้มข้นครับ ขาดบ่ได้ แม่นผักแพรวงาม ยุบใส่ทางตำบักหุ่งอีก แซ่บแฮงเนาะ
จ้ะ
คุ้มค่าครับ ส่งไป คันมันแตกหลาย คันพี่น้องกินบ่ได้ก็เคลมให้อยู่ครับ เนาะ
จ้ะ
บางเทื่อมันเน่ามันหยังก็เคลมคืนนะครับ ก็กำไรก็บ่หลายดอกเนาะน้องวุ้นเนาะ
จ้า
อืม
มีแต่แบบ มีแต่หน่วยงามๆ
แม่น ลูกอ่อนๆนี่กินเบิดโตเลยครับ ยุบใส่ตำบักหุ่งจักหน่อย อ้าง เอฟ ซี ทุกคน แซ่บเฮา
<laughs>
นี่ครับ ลักษณะของลูก
เอ้า
บ่ทันใหญ่
คอขาด
<laughs> บ่ทันใหญ่ครับ น้องวุ้นบ่กิน
<laughs> หนูจะให้แต่พ่อดำกินดอกไข่ เอ้ยอันน่ะ
ของมักของแซ่บเด้น้องวุ้นเอ้ยนี่นะ
ไข่ดานตกไก่ดี
<laughs> ไก่ดานตก นี่ครับ ตัวนี้ไข่ดานบ่อยากมีนะครับ ลูกกะคือเห็นพี่น้อง เบิ่งไกลๆครับ จำ จำแจ่วนะ <laughs> จำแจ่วพริกไทยนี่ น้องวุ้นหัวความ
น้องตลก
สำหรับพ่อดำเฮ็ดคำใหญ่ แขนไข่แม่เพิ่นว่า อืม มันเกิดในใจ มันบ่ง่ายปานนั้น เดี๋ยวสิปอกให้เบิ่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นว่าแม่นแล้วเลือกเอาแต่หน่วยงามๆมากินบ่แม่นครับ
ขอใส่หัวแม่
โอ้ลืมครับ <laughs> นี่ครับ น้ำนัวมัน อย่าไปทิ่มพี่น้องเอ้ย โอ้ย
จ้ะ
ต้มใส่น้ำเกลือเด้อครับ เพื่อจะให้มันนัว นัวเข้าไปทางใน คันเราต้มซื่อๆบ่อยากนัว แกะให้เบิ่ง ความงาม ความงามของไข่ลูกเป็ดครับ ทางร้านบ่าวดำ งามบ่พี่น้องว่า
อืม
อืม แซ่บเป็นแซ่บน้องวุ้นว่าบ่ปากบ่เว้าเลยจัดอีกครับนี่
<laughs> ไปดำลูกนะน้องวุ้นบ่กิน
ลูกบ่กินลูกครับ
<laughs>
ผู้บ่กินลูกก็กินไข่แดงกับไข่ดานเนาะ
จ้ะไข่ดาดน้องวุ้นบ่กินอยู่แล้วแหละแข็ง
อืม ตำบักหุ่งกรอบๆพอดำเบิดหลายหน่วยเลยน้องวุ้น
อูนเพิ่งเบิดสองหน่วย
หยาดทั้งน้องวุ้นก่อนครับ ความงามนี้ บ่ต้องห่วง สินค้าน้องวุ้นรับประกันครับ เนาะ
ต้องไปเฮ็ดประกันไว้
เอา
<laughs>
รับประกันต้องไปเฮ็ดประกันไว้เห็นไหม ไข่แดงไข่ด้านไข่เหลือง จุบตำบักหุ่งคำใหญ่ๆอ่างพี่อ่างน้องบานนี่เฮ้ย เขา
จ้ะ
เป็นได แซ่บเป็นแซ่บ ทำไมต้มใหญ่ๆ หวานหวาน เพื่อ เอฟ ซี นะครับ
จ้ะ
ไข่ลูก
อืม
เป็นตัวใหญ่บ่งามเนาะ
งามอีหลี จ้ะ
องุ่นบ่ได้ตัวนะครับ งาม ลูกบ่ใหญ่นำได้พี่น้องไข่บ่ดำ แล้วก็ลูกบ่ดำนำ แต่ผู้ขายน่ะดำ
ก็บ่ดำปานนั้น ก็มีบางเกี่ยงเด้ออะ ไข่ดา
เมืองไข่ดานลูกมันเลยน้องวุ้น
ไม่หมายถึงว่าไข่ดาน้องวุ้นทิม
อืม อืม อิ่มอยู่บ่ หืม
อิ่มแล้วเนาะ อิ่ม
อืมแซ่บครับ
อืม
แกมกับหน่อไม้เข้ากันเลย น้องวุ้นบอกอีกจักหน่อยบ่ครับ
<laughs> บ่เป็นหยังจ้ะ
เคยซี่ผู้ละหน่วยเฮาบ่ได้บ่ อิ่มแล้ว
จ้ะนั่งกินหมากแตงถ่าเลยนี่
หา โอ้
แซ่บเด้อเนาะเออเนาะ น้องวุ้นบ่เคยกินหนักมันได
คือบ่ซีมเบิ่งลืมให้ซีมเบิ่งเนาะ นี่น้อยเพิ่นสิว่าแหน่เอาแต่หน่วยงามๆบ่ดำบ่ครับ ไข่ตั้งงามอีหลีครับ เนาะ โอ้เบิดหลายหน่วยแล้วครับมื้อนี้ เบิ่ง ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง
กินถ่า
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็มาแล้วครับ เนาะ
อืม เหี่ยใส่มือน้องวุ้นเบิด <laughs> พอดำกันเลย
มันมีหนำเนาะ น้องวุ้นชิมเบิ่งหนำมันครับ ชิมเบิ่งน้องวุ้นสิบอกว่าแซ่บเลย
อืมแซ่บ
เป็นได
จ้ะแซ่บอีหลี มันออกมันๆนัวๆ
แซ่บอีหลีนี่บ่ได้ตัวแม่นบ่
จ้ะมันออกมันๆ
ขายไข่ทาเลยเฮา นี่ ถือก็ถือแลกก็แลกขายก็ขาย
อือฮึ
บ่วุ่น อืมครับ แซ่บ
ก็
ไข่ดานบ่ใหญ่หน่วยนี้
บ่แพงเลยเนาะพ่อดำเนาะหนึ่งหน่วยสิบบาทเนาะ
อ่ะให้น้องวุ้นกินไข่แดงมันครับนี่ ยั่วๆแซ่บๆอืม อืม อิ่มครับ น้องวุ้นขายไข่ได้แม่ เมื่อได้บาทนี่ เพิ่นสิติดต่อเราได้ช่องทางใด
ทางเพจจ้ะ
ครับ ทางเพจหรือว่าทางเบอร์โทรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามราคากันก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยทั่วประเทศครับ อัน สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งเนาะคันสิว่า เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ผู้ที่เพิ่นซื้อซอยก็ได้กินหลายเจ้าแล้วครับ เพิ่นซื้อเมื่อเนาะฮอดหลายแล้วครับ
จ้า
ทางภาคใต้ก็แตกครับ แตกแต่ก็บ่ค่อยเน่านะ เนาะ
จ้ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ